สแกนข่าวร้อนสกัดข่าวลวงล้วงลึกความจริง สวัสดีครับผมนวัสกรสอนสนะกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ต้องบอกว่าอากาศร้อนนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้บางคนเนี่ยเกิดอาการหงุดหงิดอารมณ์ร้อนตามไปด้วยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าให้ดื่มน้ำเย็นๆทำใจให้ร่มๆอย่าร้อนไปตามอากาศกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะช่วงนี้ต้องบอกว่ามีการก่อเหตุรุนแรงด้วยอาวุธปืนกันบ่อยเหลือเกินนะ ล่าสุดครับเกิดที่จังหวัดเพชรบุรี ทำให้หลายคนเนี่ยหวาดผวาแล้วก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยของตัวเองเมื่อจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคม เพราะว่าแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็ใกล้ตัวมากครับใกล้ตัวจนน่าตกใจแล้วก็ไม่มีใครที่จะตั้งรับได้ทันนะครับ งั้นวันนี้นะครับเราจะมาย้อนเหตุการณ์ย้อนรอยสรุปการกราดยิงในช่วงสามปีที่ผ่านมาให้ชมกันนะครับ ซึ่งเรื่องราวแบบนี้ถ้าจะถกกันถึงต้นตอของปัญหานั้นเนี่ยนะฮะ คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของปืนเถื่อนครับ ซึ่งต้องบอกว่าภาครัฐก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้แล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาด้วยการแก้ไขกฎหมายให้มีการนิรโทษกรรมปืนเถื่อน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาสแกนข่าวร้อนเรื่องนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มกันด้วย ข่าวของคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธปืนเข้าปล้นร้านทองในจังหวัดลพบุรีนะครับเมื่อ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นเนี่ยกวาดเอาทองไปหนัก ยี่สิบแปด บาทแล้วก็หลบหนีไป ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นถึงอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนประถมในจังหวัดสิงห์บุรี เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตสามรายแล้วก็บาดเจ็บสี่คนด้วยกันนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ กราดยิงที่โคราช คดีดังที่ต้องบอกว่าบีบหัวใจคนไทยทั้งประเทศนะฮะ เริ่มต้นขึ้นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้างสรรพสินค้า เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช มีผู้เสียชีวิตมากถึง สามสิบเอ็ด รายแล้วก็บาดเจ็บอีก ห้าสิบแปด คนด้วยกันนะครับ และปิดท้ายครับเหตุสะเทือนขวัญเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพูที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตตำรวจ ที่ผมยกเอาเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ต้องการที่จะมาตอกย้ำความรู้สึกของผู้สูญเสียนะครับ เหตุการณ์แบบนี้ เราทุกคนไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เราคนไทยทุกคนต่างรู้สึกเจ็บปวด บอบช้ำกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น แต่ที่ผมต้องนำมาพูดเนี่ยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาเร่งด่วนระดับประเทศ ที่ล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงแล้วก็สิ่งเทียมอาวุธปืนตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงแล้วก็สิ่งเทียมอาวุธปืนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะ เราไปดูสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่า ให้บุคคลที่มีอาวุธปืนนะครับเครื่องกระสุนปืนโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ให้นำอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนดังกล่าวเนี่ยนะครับมาขอรับอนุญาตเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายภายในระยะเวลาที่กำหนดก็คือภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับตั้งแต่ร่างพระราชบัญญัตินี้บังคับใช้นะครับโดยไม่ต้องรับโทษนะ งั้นใครมีก็ต้องเอาไปทำให้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่ต้องรับโทษกัน อีกอย่างหนึ่งครับเขาบอกว่าให้บุคคลที่มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนที่กฎหมายไม่อนุญาตให้มี แล้วก็ใช้ไว้ในครอบครองหรือจำหน่ายเนื่องจากว่ามีประสิทธิภาพในการทำลายสูงเป็นอันตรายต่อประชาชนให้ผู้ที่มีอาวุธปืนดังกล่าวเนี่ยนะครับไว้ในครอบครองนำอาวุธปืนนั้นไปมอบให้แก่หน่วยทหารที่ใกล้ที่สุด ภายในเวลาที่กำหนดก็คือภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับตั้งแต่ร่างพระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับโดยไม่ต้องรับโทษนะครับโดยเขาบอกว่าทางราชการเนี่ยไม่จำเป็นต้องชดใช้ให้ราคาหรือว่าอันนี้เนี่ยให้ตกเป็นของแผ่นดินไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือให้นายทะเบียนท้องที่ที่มีอำนาจในการจัดทำรายละเอียดเกี่ยวกับอาวุธปืนที่นำมาดำเนินการทางทะเบียนนะครับเช่นการนำมาทำเครื่องหมายทะเบียนการโอนการแจ้งย้ายไว้เป็นหลักฐานนะครับรวมทั้งอาวุธปืนที่นำมาขึ้นทะเบียนเพื่อขออนุญาตตามพระราชบัญญัตินี้นะครับเพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องตามทะเบียนอาวุธปืนการตรวจสอบหาอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุอาชญากรรมหรือเพื่อประโยชน์อื่นใดในทางราชการนั่นเองนะครับอันนี้เขามีการกำหนดบทลงโทษด้วยสำหรับผู้ฝ่าฝืนคำสั่งนายทะเบียนท้องที่ที่ไม่มีการนำอาวุธปืนมาจัดทำรายละเอียดเกี่ยวกับอาวุธปืนหรือว่ามาตรวจสอบความถูกต้องเนี่ย ต้องระวังโทษนะครับมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง สาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับก็คือการนิรโทษกรรมปืนเถื่อน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อป้องปรามการใช้อาวุธร้ายแรงไว้ในครอบครองซึ่งหากประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะครับแนวโน้มในการก่อปัญหาอาชญากรรมแล้วก็ก่อความรุนแรงด้วยอาวุธปืนก็จะลดลงไปได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องปฏิบัติตามนี้นะครับจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นตามมา และทั้งหมดนี้ครับคือสแกนข่าวร้อนในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ครับ ชื่อว่า News NBT ทู HD นะครับ หรือท่านจะ search ไปเลยครับ สแกนข่าวร้อน แล้วก็คลิกลิงก์ต่อไปได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำแบบนี้ สวัสดีครับ